เหตุในการบอกเลิกสัญญาในส่วนของตัวผู้ประกอบธุรกิจเองเนี่ยสามารถบอกเลิกสัญญาได้นะครับถ้าผู้ประกอบการเองเนี่ยไม่ได้ปฏิบัติตามข้อตามข้อหนึ่งข้อหนึ่งก็คือในเรื่องของการพนักงานนะครับมีพนักงานส่งมาแล้วในเมื่อพนักงานไม่สามารถปฏิบัติงานได้เนี่ยเขาไม่ได้ส่งพนักงานมาแทนนะครับตรงนี้สามารถเลิกสัญญาได้ส่วนที่สองส่งพนักงานมาแล้ว ให้พนักงานเนี่ยพนักงานไม่ทำตามขอบเขตงานที่เราว่าจ้างไว้นะครับก็คือเราใส่ไปว่าเขามีภาระหน้าที่จะต้องทำอะไรบ้างดูแลผู้ป่วยยังไงบ้างการเปลี่ยนเสื้อผ้าการป้อนอาหารอะไรพวกนี้ครับขอบเขตของงานต่างๆเหล่านี้นะครับถ้าเกิดว่าทางพนักงานของผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยที่ส่งมาเนี่ยไม่ปฏิบัติตามเนี่ยเราก็สามารถเลิกสัญญาได้นะครับส่วนข้อที่สามก็คือถ้าพนักงานที่มีการเปลี่ยนพนักงานมาดูแลผู้ป่วยดูแลเด็กดูแลบุคคลทุพพลภาพให้เราแล้วเนี่ยนะครับไม่จัดส่งรายละเอียดของพนักงานคนใหม่มาให้เราว่าเขาจะต้องมีค่าล่วงเวลาเท่าไหร่หน้าที่ของเขามีอะไรบ้างพวกนี้รายละเอียดพวกนี้นะครับถ้าไม่ส่งมาเราก็สามารถเลิกสัญญาได้นะครับส่วนที่สามเลยแล้วก็เรื่องสำคัญมากก็คืออย่างที่ผมยกตัวอย่างไปก็คือกรณีที่ตัวเด็กตัวผู้บุคคลทุพพลภาพหรือตัวผู้ป่วยเนี่ยไม่อยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็ถือว่าสามารถเลิกสัญญาได้เช่นเดียวกันครับ